สวัสดีค่ะ ถ้าใครอยู่ในโลกออนไลน์โดยเฉพาะใน TikTok ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คงไม่มีใครไม่เห็นปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่นะคะ คุณเจนนี่รัชนกที่แบบไลฟ์ขายของยอดขายเป็นร้อยล้าน โอ้โห มันน่าทึ่งมากๆเลย แต่เบื้องหลังความสำเร็จแบบถล่มทลายขนาดนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่คะ กลยุทธ์แบบไหนกัน
นั่นสิครับ น่าสนใจมาก คือปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของกลยุทธ์ที่เราอาจจะได้ยินกันบ่อยขึ้นนะครับ ที่เรียกว่า Shoppertainment
Shoppertainment
ครับคำผสมระหว่าง shopping การซื้อของกับ entertainment ความบันเทิง นั่นเองครับ
อ๋อ ช้อปปิ้งบวก Entertainment งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ว่ามันคืออะไร ทำงานยังไง ทำไมมันถึงแบบสนุกจนคนยอมจ่ายเงินได้ขนาดนั้น โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ๆนะคะ และมันมีเทคนิคทางจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่ที่เราควรรู้ไว้บ้างไหมคะ เพื่อให้เราแบบเข้าใจแล้วก็รับมือกับมันได้ทัน ทั้งในฐานะคนซื้อ หรืออาจจะในฐานะคนทำธุรกิจด้วย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคุยมากเลยครับ เพราะว่า Shoppertainment เนี่ยมันไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไปนะครับ แต่มันกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราซื้อของ วิธีที่แบรนด์คุยกับเราไปเยอะเลยจริง
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากแก่นของมันก่อนเลยค่ะ Shoppertainment เนี่ยขอนิยามชัดๆ อีกทีได้ไหมคะ มันต่างจากการที่เราเห็นขายของออนไลน์ทั่วไปยังไง
ๆ ครับ หัวใจสำคัญเลยคือการเอาความบันเทิงนำหน้าครับ คือแทนที่จะมาถึงแล้วขายของเลยแบบเดิมๆนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นการสร้างประสบการณ์ที่มันสนุก น่าติดตามทำให้คนดูรู้สึกเพลิน อยากมีส่วนร่วมอยากดูต่อ เหมือนกำลังดูรายการบันเทิงสนุกๆมากกว่าดูโฆษณา แล้วพอเขาสนุกเขาก็จะอยากซื้อตามมาเอง เป็นการสร้างความผูกพันทางอารมณ์ก่อน ไม่ใช่แบบยัดเยียดขายครับ
ฟังดูเหมือนเปลี่ยนจากแค่ขายของ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ผ่านความสนุกนะคะ แล้วตอนนี้มันเติบโตไปขนาดไหนแล้วคะกลยุทธ์แบบนี้
โอ้โห เติบโตเร็วมากครับ แบบก้าวกระโดดเลย โดยเฉพาะในฝั่งเอเชียแปซิฟิกเราเนี่ย มีการคาดการณ์กันว่า ภายในปี 2025 นะครับ เกือบเกือบ1ใน 3 หรือราวๆ 32%ของยอดขายอีคอมเมิร์ซทั้งหมดเลยนะ จะมาจากช่องทาง Shoppertainment นี่แหละครับ
32%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ถือเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ คาดว่ามูลค่าอาจจะสูงถึง 12.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2025 เหมือนกัน ตัวเลขพวกนี้มันบอกชัดเลยครับว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการค้าปลีกจริง
โห ตัวเลขมหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วรูปแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ ของ Shoppertainment นี่มีอะไรบ้างคะ ที่ฮิตสุดๆ ก็น่าจะเป็นไลฟ์สดขายของใช่ไหม
ถูกต้องครับ Live Commerce หรือไลฟ์สดขายของนี่แหละครับ คือรูปแบบที่ทรงพลังที่สุดที่เราเห็นกันเยอะๆบน TikTok Shopee Lazada จุดแข็งของมันคือการโต้ตอบกันแบบทันทีทันใดเลย ผู้ขายสาธิตสินค้าให้ดูสดๆ ตอบคำถามได้เดี๋ยวนั้น เหมือนเราได้คุยกับเจ้าของร้านจริง ๆ เลยครับ
แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่คุยกันตอบคำถามกันเหรอคะ ที่ทำให้คนแบบตัดสินใจซื้อง่ายมาก ๆ ในไลฟ์
มีแน่นอนครับ ส่วนสำคัญมาก ๆ เลยคือการสร้างความรู้สึกเร่งด่วน หรือที่หลายคนเรียกว่า ความกลัวพลาดหรือที่ FOMO Fear of Missing Out นี่แหละครับ
FOMO
ครับ พวกโปรโมชั่นพิเศษที่มีเฉพาะในไลฟ์ของมีจำนวนจำกัด เวลานับถอยหลังหรือที่ชอบพูดกัน เหลือ 5 ชิ้นสุดท้ายแล้ว โปรนี้อีก 10 นาทีเท่านั้น อะไรแบบนี้มันเข้าไปทำงานกับจิตวิทยาของเราโดยตรงเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันใช้ความรู้สึกกลัวพลาด กลัวไม่ทันนี่เอง มาเป็นตัวกระตุ้นหลักๆ เลย แล้วนอกจากไลฟ์สดมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ก็อย่างเช่นพวก interactive content หรือเนื้อหาที่ให้คนดูมีส่วนร่วมได้ เช่นทำ quiz สนุกสนุกๆทำโพลหรือมีเกมให้เล่นชิงรางวัลอะไรแบบนี้ บางทีก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เช่นฟิลเตอร์ AR ให้ลองสีลิปสติก หรือแอปที่ให้เราลองวางเฟอร์นิเจอร์ในห้องเราจริง ๆ ก่อนตัดสินใจซื้อ
อ๋อ ที่ลองทาลิปผ่านกล้องหรือลองวางโซฟาในห้องเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ แบบนั้นเลย ส่วนกิจกรรมหน้าร้านจริง ๆ แบบออฟไลน์ เช่น งานเปิดตัวสินค้า เวิร์กช็อปพบปะดารา อันนั้นก็ถือเป็น Shoppertainment ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพลังหลักๆ มันอยู่ที่ออนไลน์มากกว่า โดยเฉพาะไลฟ์สดนี่แหละครับ
สรุปก็คือต้องบันเทิงนำ มีส่วนร่วม สร้างความรู้สึกพิเศษ แล้วก็กระตุ้นด้วยความกลัวพลาด แล้วทำไมคะทำไมกลยุทธ์แบบนี้มันถึงได้ผลดีมากๆ โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ Gen Z หรือ Millennials คะ
ครับ คือต้องเข้าใจว่ากลุ่มนี้เขาเติบโตมากับโลกดิจิทัลเลยนะครับ เขาจะชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ ไม่น่าเบื่อ ต้องการการมีส่วนร่วม และที่สำคัญมากๆ คือ เขาไม่ชอบโฆษณาแบบเดิมๆ ที่ดูยัดเยียด การไลฟ์สดที่มันดูจริงใจ มีการพูดคุยเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนน้อง หรือเหมือนคุยกับแม่ค้าพ่อค้าที่คุ้นเคยเนี่ย มันไปตอบโจทย์ความต้องการตรงนี้ของเขาพอดี และถ้ามองในบริบทสังคมไทยเราเองนะครับ คนไทยพื้นฐานเราชอบความสนุก ชอบการพูดคุย ต่อรอง มีปฏิสัมพันธ์กับคนขาย มันก็เลยยิ่งเข้ากับจริตของเราได้ดีมากๆเลยครับ
จริงด้วยค่ะ ชอบคุยชอบความสนุกสนาน พอพูดถึง FOMO หรือความกลัวพลาดเมื่อกี้ มันต้องมีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวแน่ ๆ เลย ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะว่า เบื้องหลังความสนุกพวกนี้สมองเรามันทำงานยังไงถึงได้แบบกด CF รัวๆไปง่าย ๆ เลย
ครับ มีหลายทฤษฎีที่ใช้อธิบายเรื่องนี้ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ เลย ลองนึกถึงโมเดลที่เรียกว่า SOR ดูครับ มันเหมือนเป็นสูตร 3 ขั้นตอนของการซื้อด้วยอารมณ์ S ก็คือ stimulus หรือสิ่งกระตุ้นครับ ก็คือพวกสัญญาณความขาดแคลนที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ พวกจำนวนจำกัด เวลาจำกัด flash sales โปรไฟไหม้ต่างๆ นั่นแหละครับ
S คือสิ่งกระตุ้น แล้ว O กับ R ล่ะคะ คืออะไรต่อ
O คือ organism ครับ หรือความรู้สึกภายในตัวเรานี่แหละ พอเราเจอกับสิ่งกระตุ้น S เข้าไป มันก็จะไปปลุกเร้าความรู้สึก FOMO หรือความกลัวพลาด O ขึ้นมาทำให้เรารู้สึกกังวล กระวนกระวายใจ กลัวจะเสียโอกาสดีๆ โปรเด็ด ๆ ไป ส่วน R ก็คือ response หรือการตอบสนองครับ พอความรู้สึก FOMO มันเกิดขึ้น มันก็จะผลักดันให้เราแสดงพฤติกรรมตอบสนองทันที นั่นก็คือการกดซื้อแบบไม่ได้ไตร่ตรอง หรือที่เรียกว่า impulsive buying นั่นเอง เพื่อที่จะดับความกังวล ความกลัวเสียดายที่อาจจะตามมาทีหลังครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ทางอารมณ์เลยนะคะ S กระตุ้น O ให้เกิด FOMO แล้ว O ก็ผลัก R ให้เกิดการซื้อแบบปุบปับเลย แต่มันไม่มีเรื่องของเหตุผลเข้ามาเกี่ยวเลยเหรอคะ เวลาเราจะซื้อของเนี่ย
มีแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียว ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เข้ามาอธิบายในฝั่งของเหตุผลครับ เรียกว่า Theory of Planned Behavior หรือ TPB ทฤษฎีนี้บอกว่าความตั้งใจซื้อของเราเนี่ย มันมาจากปัจจัยหลักๆ 3 อย่าง 1 คือ ทัศนคติครับ ถ้าเรารู้สึกว่าการซื้อในไลฟ์มันสนุก ได้ประโยชน์ ได้ของถูกกว่าปกติ เราก็มีแนวโน้มจะอยากซื้อมากขึ้น ซึ่งน่าสนใจมากนะครับว่า ปัจจัยเรื่องทัศนคติเนี่ยมีอิทธิพลสูงสุดเลยนะครับสำหรับบริบทของคนไทย
ทัศนคติสำคัญที่สุดเลย แล้วอีกสองปัจจัยคืออะไรคะ
ครับ 2 คือบรรทัดฐานทางสังคม หรืออิทธิพลจากคนรอบข้างนั่นเอง ถ้าเราเห็นคนอื่นซื้อกันเยอะๆ คอมเมนต์ในไลฟ์ก็เชียร์กันใหญ่ หรือมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เราเชื่อถือมาแนะนำเราก็จะคล้อยตามได้ง่ายขึ้นครับ ส่วน 3 คือการรับรู้ความสามารถในการควบคุม คือเราเชื่อว่าตัวเองซื้อได้สำเร็จ ไม่ยุ่งยาก มีเงินพอจ่าย ระบบจ่ายเงินง่าย อะไรแบบนี้ ถ้ามีครบทั้ง 3 ปัจจัยนี้ ความตั้งใจซื้อโดยใช้เหตุผลมันก็จะสูงขึ้นครับ
โอเคค่ะ แสดงว่ามันมีทั้งฝั่งอารมณ์ที่โดนกระตุ้นด้วย FOMO ผ่าน S-O-R แล้วก็มีฝั่งเหตุผลที่คิดถึงความคุ้มค่า คนรอบข้าง ความสะดวกผ่าน TPB แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะที่เราจะใช้อารมณ์มากกว่า หรือเมื่อไหร่จะใช้เหตุผลมากกว่ากันคะ
ครับคำตอบอาจจะอยู่ในอีกแนวคิดหนึ่งนะครับ เรียกว่า Elaboration Likelihood Model หรือ ELM อธิบายง่ายๆก็คือ สมองเราเนี่ยเหมือนมีถนนสองเลนในการประมวลผลข้อมูลเพื่อตัดสินใจครับ
ถนนสองเลน เลนไหนไปทางไหนคะ
เลนแรกเรียกว่าเส้นทางรอบนอกครับ หรืออาจจะเรียกว่าเลนด่วนก็ได้ เป็นการตัดสินใจเร็วๆ ใช้ทางลัดทางอารมณ์ ไม่ได้คิดวิเคราะห์ข้อมูลอะไรลึกซึ้งมากนัก
ปัจจัยที่มักจะพาเราเข้าเลนด่วนนี้ก็คือพวก FOMO ที่คุยกัน ความน่าเชื่อถือของคนไลฟ์หรือบรรยากาศที่มันกดดันเร่งรีบในไลฟ์สดนั่นแหละครับ คือพอข้อมูลมันเยอะ มันเร็วมาก สมองเราจะเริ่มล้า ที่เรียกว่า cognitive load และมันก็จะเลือกทางลัด คือใช้สัญชาตญาณหรืออารมณ์ตัดสินใจไปเลย
อือหือ เหมือนโดนบีบให้เข้าเลนด่วนแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วอีกเลนล่ะคะ คืออะไร
อีกเลนคือเส้นทางหลักหรือเลนปกติครับ อันนี้คือการตัดสินใจที่ช้าลง ใช้ความคิด ใช้เหตุผล วิเคราะห์ข้อมูลสินค้าจริง ๆ ว่ามันดีไหม คุ้มค่าหรือเปล่า ซึ่งก็จะสอดคล้องกับปัจจัยด้านเหตุผลในทฤษฎี TPB ที่เราคุยกันไป แต่ว่าสภาพแวดล้อมในไลฟ์สดส่วนใหญ่นะครับ มันมักจะผลักดันให้เราไปใช้เลนด่วนมากกว่า
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่ากลยุทธ์ Shoppertainment โดยเฉพาะไลฟ์สดเนี่ย มันถูกออกแบบมาโดยธรรมชาติของมัน ให้เราใช้สมองเลนด่วนที่เน้นอารมณ์เป็นหลักนี่เอง แล้วพวก AI หรืออัลกอริทึมโดยเฉพาะของแพลตฟอร์มดัง ๆ อย่าง TikTok เนี่ย มันเข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ครับ แล้วก็อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดนิดหนึ่งด้วยซ้ำ คืออัลกอริทึมพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่หาของที่เราน่าจะชอบเจอเท่านั้น แต่มันกำลังพัฒนาไปถึงขั้นสร้างความต้องการหรือ demand generator creator ให้เราเลยด้วยซ้ำ
สร้างความต้องการเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันเรียนรู้พฤติกรรมเราละเอียดมากจนรู้ใจ แล้วก็นำเสนอสินค้าที่เราอาจจะไม่เคยคิดจะหามาก่อนเลย แต่พอเห็นปุ๊บ กลับรู้สึกว่า เออ ใช่เลย อันเนี้ยแหละที่อยากได้ทันที มันเหมือนเปลี่ยนจากเดิมที่เราเป็นคนค้นหาสิ่งที่ต้องการ กลายเป็นว่าความต้องการเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ส่งมาให้เราถึงหน้าจอเลยครับ
โห ฟังดูทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งตัวกลยุทธ์เอง ทั้งจิตวิทยา ทั้งเทคโนโลยีที่มาสนับสนุน แล้วถ้ามองในภาพรวมข้อดีจริง ๆ ของ Shoppertainment นี่มันมีอะไรบ้างคะ ทั้งฝั่งธุรกิจแล้วก็ฝั่งคนซื้อเอง
ครับ ถ้าฝั่งธุรกิจข้อดีที่ชัดๆ เลยก็คือ มันช่วยสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็ความผูกพันกับลูกค้าได้ดีกว่าการขายแบบเดิมๆ เยอะมาก ซึ่งแน่นอนว่ามันก็นำไปสู่ยอดขายที่เพิ่มขึ้น อย่างการใช้ AR ช่วยลองสินค้าเนี่ยมีข้อมูลว่าอาจจะเพิ่มยอดขายได้เกือบเท่าตัวเลยนะครับ มันช่วยให้แบรนด์ดูโดดเด่นแตกต่างในตลาดที่แข่งขันสูง ได้ข้อมูลลูกค้าแบบเรียลไทม์ด้วย แล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ดีมาก และอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือ AI ยังช่วยสร้างความต้องการใหม่ๆ ให้กับสินค้าได้อีกด้วยครับ
แล้วฝั่งคนซื้อล่ะคะ เราได้อะไรจากความบันเทิงเหล่านี้บ้าง
คนซื้อก็ได้ประสบการณ์ช้อปปิ้งที่มันสนุกขึ้น ไม่น่าเบื่อ ได้ข้อมูลสินค้าแบบสดๆ เลย ทั้งการสาธิตการตอบคำถาม มันช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในบางกรณีนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือ community ของคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน แล้วก็แน่นอนว่ามีโอกาสได้ดีลพิเศษ หรือส่วนลดดีๆ ที่อาจจะหาจากช่องทางอื่นไม่ได้ครับ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ เลยนะคะ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงหรือข้อเสียที่เราต้องระวังมาก ๆ เลยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อันนี้สำคัญมาก ๆ ครับที่ต้องรู้เท่าทันกัน เริ่มจากฝั่งผู้บริโภคหรือคนซื้ออย่างเราๆก่อนเลย ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดก็คือ การซื้อแบบหุนหันพลันแล่นที่โดน FOMO กระตุ้นนั่นแหละครับ มันนำไปสู่การใช้จ่ายเกินตัวได้ง่ายมากๆ ซื้อของที่ไม่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดหนี้สินตามมาได้ง่ายมากเลยครับ
นอกจากเรื่องเงินในกระเป๋าแล้วมีความเสี่ยงด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับ คือความเสี่ยงที่จะเจอของปลอมของไม่มีคุณภาพ หรือการโฆษณาเกินจริงครับ เพราะในไลฟ์เนี่ยทุกอย่างมันดูเร็ว ดูสนุก เราอาจจะมีเวลาน้อยลงในการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดครับ ก็อาจจะทำให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ขายที่ ไม่มีความรับผิดชอบได้ง่ายขึ้น อีกเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือ ภาวะเสพติดการช้อปปิ้งครับ
เสพติดการช้อปปิ้ง
ใช่ครับ การที่สมองเราหลั่งสารแห่งความสุขหรือโดปามีนตอนที่เรากดซื้อของสำเร็จเนี่ย มันทำให้เกิดการเสพติดได้นะครับ บางคนอาจจะใช้การ S ของในไลฟ์เป็นเหมือนทางระบายความเครียด ซึ่งในระยะยาวมันอาจจะนำไปสู่ปัญหาหนี้สิน แล้วก็ปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงได้เลย สุดท้ายก็คือความเสี่ยงที่จะเจอการตลาดที่ไม่จริงใจครับ เช่นผู้ขายหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่อวยสินค้ามากๆ ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ใช้จริง หรือไม่ได้เชื่อในคุณภาพจริง ๆ
ฟังแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วฝั่งธุรกิจเองล่ะคะ การทำ Shoppertainment เนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่บ้างไหมคะ
ธุรกิจก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งค่าผลิตคอนเทนต์ให้มันดูดีน่าสนใจสม่ำเสมอ แล้วก็ค่าจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่มักจะไม่ถูก 2 คือความคาดหวังด้านราคาครับ คือถ้าเราเน้นแต่จัดโปรแรงๆ ลดราคาหนักๆ ตลอดเวลาเนี่ย ลูกค้าอาจจะติดกับดักรอแต่ของลดราคาทำให้เราขายราคาปกติได้ยากขึ้น ซึ่งมันอาจจะทำลายคุณค่าของแบรนด์ในระยะยาวได้ครับ 3 คือปัญหาเรื่องการดำเนินงาน โดยเฉพาะเรื่องการเก็บเงินปลายทางหรือ COD ถ้าลูกค้าสั่งแล้วไม่รับของสินค้าตีกลับ ร้านค้าก็ต้องเสียค่าส่งฟรีไป 4 ก็คือความเสียหายต่อชื่อเสียงครับ ถ้าการขายของเรามันดู ไร้จริยธรรม กดดันลูกค้ามากเกินไป หรือถ้าดันมีผู้ขายแย่ๆ คนอื่นบนแพลตฟอร์มเดียวกัน มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ดีๆ อย่างเราได้เหมือนกันครับ
พอเห็นภาพรวมทั้งข้อดีความเสี่ยงแล้วคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ย จะสนุกกับช้อปปิ้งแบบนี้ยังไง ให้รู้ทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ชั่ววูบหรือกลยุทธ์การตลาดพวกนี้ล่ะคะ
ครับ มีหลักการง่ายๆนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องฝึกฝนกันหน่อย 1 คือช็อปอย่างมีสติครับ ก่อนจะกดซื้อเนี่ย ลองหยุดคิดสักนิดนึงก่อน เช็คข้อมูลผู้ขาย ลองหารีวิวอื่นๆ ดูบ้าง อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็นในไลฟ์ทันที 2 คือตั้งงบประมาณไว้ล่วงหน้าเลยครับ กำหนดไปเลยว่าวันนี้เราจะใช้เงินกับเรื่องนี้ได้เท่าไหร่ มันเหมือนการสร้างสมอทางความคิด ช่วยดึงเราไว้ไม่ให้เตลิดไปไกล 3 คือ ลองสร้างระยะห่างทางอารมณ์ดูครับ แม้ว่าจะเจอโปรแบบวินาทีทอง นาทีสุดท้าย ลองกดออกจากไลฟ์ไปก่อนสัก 5 นาที 10 นาที ให้สมองส่วนเหตุผลมันได้กลับมาทำงานบ้าง ถ้าออกมาแล้วใจเย็นลง แล้วยังคิดว่าของชิ้นนั้นมันจำเป็นจริง ๆ ค่อยกลับเข้าไปซื้อก็ได้ครับ
ออกมาก่อนให้ใจเย็นลง
ใช่ครับ แล้วก็ 4 ข้อนี้คลาสสิกแต่สำคัญมาก คือถามตัวเองเสมอว่า need หรือ want อันนี้คือของที่เราจำเป็นต้องมีจริง ๆ หรือเป็นแค่ความอยากได้ชั่ววูบเพราะโดนกระตุ้น และสุดท้ายเลย อย่าลืมดูนโยบายการคืนสินค้าด้วยนะครับ เพื่อได้ของมาแล้วไม่ตรงปกจริง ๆ
เป็นคำแนะนำที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยค่ะ ฟังดูทำได้ไม่ยาก แค่ต้องมีสติมากขึ้น แล้วถ้ามองในมุมของผู้ประกอบการหรือคนทำธุรกิจล่ะคะ การทำ Shoppertainment ที่ดีที่มีจริยธรรม ควรจะมีหลักปฏิบัติยังไงบ้าง
ครับสำหรับผู้ประกอบการหัวใจสำคัญที่สุดเลยคือ ความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสครับ ต้องให้ข้อมูลสินค้าที่เป็นจริง รีวิวก็ต้องจริงใจ บอกเงื่อนไขต่างๆ ให้ชัดเจน นโยบายคืนสินค้าก็ต้องเคลียร์ เน้นการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า ให้ความรู้หรือให้ความบันเทิงจริง ๆ ไม่ใช่เอาแต่จะขายอย่างเดียว วิดีโอที่ใช้ก็ต้องมีคุณภาพดี ทั้งภาพและเสียงทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเลือกแพลตฟอร์มให้ถูกกับเป้าหมาย อย่าง TikTok อาจจะเหมาะกับการหาลูกค้าใหม่ๆ ส่วน Facebook หรือ IG อาจจะเหมาะกับการรักษาฐานลูกค้าเดิม ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้าด้วย การร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องเลือกคนที่น่าเชื่อถือ และตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราจริง ๆ อย่างกรณีคุณเจนนี่ที่คุยกันตอนต้น ถือว่าเขาเลือกได้ถูกคนมากๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องวัดผลและรับฟัง feedback จากลูกค้าเสมอครับ ส่วนการใช้เทคนิคสร้างความขาดแคลน หรือ scarcity เนี่ย ก็ต้องทำอย่างพอดีพอดีนะครับ ไม่ใช่สร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อกดดันลูกค้าจนเกินไป
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ จากงานวิจัยที่คุณได้ศึกษามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือเรื่องความรู้ทางการเงินหรือ financial literacy เห็นบอกว่าผลลัพธ์มันค่อนข้างน่าประหลาดใจ ช่วยขยายความตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ คือตอนแรกเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าคนที่มีความรู้ทางการเงินดีๆ น่าจะต้านทานอารมณ์FOMO หรือการซื้อแบบหุนหันพลันแล่นได้ดีกว่าคนทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
แต่ผลวิจัยกลับพบว่าความรู้ทางการเงินเนี่ย ไม่ได้มีส่วนช่วยลดอิทธิพลของ FOMO ที่กระตุ้นให้เกิดการซื้อด้วยอารมณ์โดยตรงเลยนะครับ
อ้าว ไม่ได้ช่วยเหรอคะ
แปลกจัง แล้วมันส่งผลยังไงกันแน่คะ
ผลที่น่าทึ่งอยู่ตรงนี้ครับ คือความรู้ทางการเงินเนี่ยกลับมีอิทธิพลทางตรงในเชิงบวกต่อความตั้งใจซื้อครับ
อิทธิพลเชิงบวก หมายความว่ายังไงคะ
ครับ ตีความได้ว่า คนที่มีความรู้ทางการเงินดี ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้านทานอารมณ์FOMO ได้ดีขึ้นนะครับ แต่เมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ไลฟ์สด แล้วเจอข้อมูลสินค้าที่ดี โปร่งใส น่าเชื่อถือเนี่ย พวกเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้น และสามารถใช้เหตุผลในการประเมินความคุ้มค่า แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้นกว่าคนอื่นครับ มันเหมือนกับว่าความรู้ทางการเงินเนี่ยทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางปัญญาหรือ cognitive shield ที่ช่วยให้พวกเขายังคงใช้สมองเลนปกติ หรือเลนเหตุผลได้ดี แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันและเร่งรีบมากๆก็ตาม มันไม่ใช่การช่วยให้เบรกนะครับ แต่เหมือนช่วยให้เหยียบคันเร่งได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น เมื่อเจอข้อมูลที่ใช่และน่าเชื่อถือจริง ๆ ครับ
โอ้โห เป็นมุมมองที่เหนือความคาดหมายมาก ๆ เลยค่ะ ไม่เคยคิดเลย แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การให้ข้อมูลที่ครบถ้วน โปร่งใส แล้วก็น่าเชื่อถือ มันก็ยังเป็นหัวใจสำคัญที่สุดอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นใครก็ตาม วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่อง Shoppertainment กันไปเยอะมาก ๆ เลยนะคะ เห็นภาพชัดเลยว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังจริง ๆ ผสมผสานความสนุกเข้ากับการค้าขายอย่างลงตัวมาก ๆ ขับเคลื่อนด้วยพลังของจิตวิทยาอย่าง FOMO แล้วก็เทคโนโลยีอย่าง AI ซึ่งมันก็มีทั้งประโยชน์มากมาย แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่เราต้องรู้เท่าทันด้วย ทั้งเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว ปัญหาหนี้สิน การเสพติด หรือแม้แต่ความเสี่ยงที่จะถูกหลอกลวง
ถูกต้องเลยครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฝั่งผู้ซื้อหรือผู้ขายนะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ การรู้เท่าทันเนี่ยแหละครับ การที่เราเข้าใจกลไกเบื้องหลังว่าทำไมเราถึงรู้สึกอยากซื้อ หรือทำไมกลยุทธ์แบบนี้มันถึงได้ผล มันคือเหมือนกรอบป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เราสามารถสนุกกับประสบการณ์ใหม่ ๆ แบบนี้ ได้อย่างมีสติแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ที่ AI มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการเรียนรู้พฤติกรรมของเรา แล้วก็อาจจะถึงขั้นสร้างความต้องการให้เราผ่าน Shoppertainment ได้แบบเนียนขึ้นไปอีกมากๆเลย ถึงตอนนั้นเนี่ยเส้นแบ่งระหว่างความต้องการที่แท้จริงของเรา กับความต้องการที่ถูกสร้างขึ้นโดยอัลกอริทึมมันจะยังชัดเจนอยู่ไหมคะ แล้วคำว่าการตัดสินใจเลือกของเราเองเนี่ย มันจะยังมีความหมายเหมือนเดิมหรือเปล่า น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ